วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องที่เห็นกันเต็มฟีดโซเชียลเลยค่ะ น้ำส้มสายชูหมักจาก Apple หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า ACV
ครับผม
ที่เขาว่ากันว่าช่วยลดน้ำหนักได้ วันนี้เราจะมาดูกันให้รู้เรื่องไปเลยว่าจริงแค่ไหน
ใช่ครับ เราจะมาสกัดเอาแต่เนื้อเนื้อเลย
ข้อมูลที่เราจะคุยกันก็มีครบเลยนะคะ ตั้งแต่งานวิจัยภาพรวมใหญ่ ๆ คำแนะนำทางการแพทย์ ไปจนถึงเรื่องดราม่าในวงการวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาแยกให้ออกเลย ระหว่างกระแสความนิยมกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ ตกลงมันช่วยได้จริงไหม แล้วถ้าช่วยได้มันทำงานยังไง แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ มันมีอันตรายอะไรที่เราต้องระวังหรือเปล่า
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มตรงคำถามพื้นฐานที่สุดก่อนเลย ทำไมคนถึงเชื่อกันคะว่า ACV เนี่ยช่วยลดน้ำหนักได้ แนวคิดเบื้องหลังมันคืออะไร
นั่นสิครับ คือตัวเอกของเรื่องนี้เลยเนี่ย มันคือสารที่ชื่อว่ากรดอะซิติก หรือ acetic acid
อ๋อ ตัวที่ทำให้มันมีรสเปรี้ยวๆ กลิ่นฉุนๆ นั่นเอง
ใช่เลยครับ จากงานวิจัยต่างๆ เขาก็สันนิษฐานกลไกการทำงานของมันไว้หลักๆ 3 ทางครับ
สามทางเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ
ทางแรกนะครับ เขาว่ามันอาจจะช่วยเร่งการเผาผลาญ คือในเซลล์ของเราเนี่ยมันมีเอนไซม์ตัวหนึ่งชื่อว่า AMPK
อ๋อ คุ้นๆ ค่ะ ตัวนี้เหมือนเป็นเซ็นเซอร์พลังงานของเซลล์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พอพลังงานในเซลล์เราต่ำลง เจ้าตัวนี้จะเหมือนถูกเปิดสวิตช์แล้วก็จะสั่งให้ร่างกายหยุดเก็บไขมัน แล้วหันไปดึงไขมันเก่าออกมาเผาแทน ซึ่งกรดอะซิติกเนี่ยอาจจะเข้าไปช่วยเปิดสวิตช์ตัวนี้แหละครับ
เหมือนไปกระตุ้นร่างกายว่า เฮ้ ถึงเวลาใช้ไขมันสะสมแล้วนะ อะไรแบบนั้นเลย แล้วทางที่สองล่ะคะ
ทางที่ 2 คืออาจจะช่วยให้เราอิ่มนานขึ้นครับ
อิ่มนานขึ้น
ใช่ครับ มีงานวิจัยที่ชี้ว่า ACV อาจจะไปชะลอช่วงเวลาที่อาหารเคลื่อนตัวออกจากกระเพาะ
อ๋อ เพราะอาหารอยู่ในท้องนานขึ้น เราก็เลยรู้สึกอิ่มไม่หิวบ่อย
ใช่ครับ แล้วมันยังอาจจะไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนความอิ่ม อย่าง PYY หรือ GLP-1 ด้วย
GLP-1 นี่ชื่อคุ้นมากเลยค่ะ เหมือนจะเป็นกลุ่มฮอร์โมนเดียวกับที่ยาลดน้ำหนักดัง ๆ หลายตัวในปัจจุบันเข้าไปทำงานด้วยเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ เป็นกลุ่มเดียวกันเลย แต่แน่นอนว่าผลของ ACV ไม่ได้รุนแรงเท่ากับยา แค่ทำงานในหลักการที่คล้ายๆกัน
ค่ะ
ส่วนกลไกสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ อาจจะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดครับ
แล้วเรื่องน้ำตาลในเลือดนี่มันมาเกี่ยวกับการลดน้ำหนักได้ยังไงคะ
เกี่ยวโดยตรงเลยครับ เพราะ ACV อาจจะช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน คืออินซูลินเนี่ยเปรียบเหมือนกุญแจที่ไขประตูเซลล์ให้น้ำตาลเข้าไปเป็นพลังงาน
ค่ะ
ในบางคนกุญแจนี้มันเริ่มฝืดๆ ไขไม่ค่อยเข้า ACV ก็อาจจะไปช่วยหยอดน้ำมันให้กุญแจทำงานดีขึ้น พอเซลล์เปิดรับน้ำตาลได้ง่ายขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดหลังอาหารก็ไม่พุ่งสูง
พอน้ำตาลไม่พุ่ง อินซูลินก็ไม่ต้องหลั่งออกมาเยอะ ร่างกายก็เลยลดการสะสมไขมันลง
ประมาณนั้นเลยครับ
ทฤษฎีฟังดูดีมากเลยนะคะ แต่ทีนี้พอมาดูผลทดลองกับคนจริง ๆ ในภาพใหญ่มันยืนยันตามนี้ไหมคะ เห็นว่ามีบทวิเคราะห์อภิมานหรือ Meta Analysis ตัวล่าสุดออกมาด้วย
ใช่ครับ นี่คือส่วนที่น่าตื่นเต้นที่สุด เป็น Meta Analysis ที่ตีพิมพ์ในวารสาร Nutrients เมื่อปี 2025 เขารวบรวมข้อมูลจาก 10 งานวิจัยที่แบบสุ่ม และมีกลุ่มควบคุม หรือที่เรียกว่า RCTs ซึ่งถือเป็นมาตรฐานสูงสุดเลยครับ
แล้วพอเอางานวิจัยมาตรฐานทองคำ10 ชิ้นมารวมกันผลออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ผลออกมาค่อนข้างน่าประทับใจเลยครับ บทวิเคราะห์สรุปว่าการบริโภค ACV เนี่ยสัมพันธ์กับการลดลงอย่างมีนัยยะสำคัญใน 3 ด้าน
ค่ะ
1. คือน้ำหนักตัว ลดลงโดยเฉลี่ยประมาณ 7.45 กิโลกรัม
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ 7.45 กิโลกรัมเลยเหรอคะ
ครับ 7.45 กิโลกรัม
ในระยะเวลาเท่าไหร่คะเนี่ย
12 สัปดาห์ครับ
โห นี่มันผลลัพธ์ระดับเข้าคอร์สลดน้ำหนักจริงจังเลยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ยังมีดัชนีมวลกายหรือ BMI ที่ลดลงเฉลี่ย 2.0 และที่น่าสนใจคือ รอบเอว ลดลงเฉลี่ยประมาณ 2.95 เซนติเมตรครับ
ฟังดูดีจนน่าสงสัยนิด ๆ เลยค่ะ ว่ามันมีเงื่อนไขอะไรซ่อนอยู่ไหมคะ เช่น ต้องคุมอาหารเข้มงวดมาก ๆ ด้วยหรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ คือตัวเลขนี้เป็นค่าเฉลี่ยที่รวมผลจากหลายงานวิจัย แต่จุดร่วมที่บทวิเคราะห์นี้ชี้ให้เห็นก็คือ ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดมาจากการบริโภคในปริมาณ 30 มิลลิลิตรต่อวัน หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ
ต่อเนื่อง 12 สัปดาห์
ใช่ครับ และแน่นอนว่าผลลัพธ์จะดีที่สุดเมื่อทำร่วมกับการปรับไลฟ์สไตล์ด้านอื่นด้วย แต่ขนาดของผลลัพธ์ที่เห็นก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกข้อสังเกตหนึ่งคือ ผลในการลดรอบเอวจะเห็นได้ชัดเป็นพิเศษในกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ 2 ด้วยครับ
อืม ก็สอดคล้องกับทฤษฎีเรื่องคุมน้ำตาลที่เราคุยกันไปตอนแรก
ถูกต้องครับ
ฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่รู้สึกว่าเรื่องนี้มันต้องมีคำว่าแต่ เพราะถ้ามันดีขนาดนี้จริง ทำไมยังไม่ถูกบรรจุเป็นคำแนะนำทางการแพทย์อย่างเป็นทางการล่ะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องดราม่างานวิจัยที่เคยเป็นข่าวดังเมื่อปี 2024 ด้วย ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
มาถึงจุดหักมุมของเรื่องแล้วครับ เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาที่สำคัญมากเลยนะฮะ เกี่ยวกับการเสพข่าววิทยาศาสตร์ คือมันมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งจากประเทศเลบานอน ตีพิมพ์ในวารสารเครือ BMJ Group ซึ่งถือว่ามีชื่อเสียงมาก
แล้วงานวิจัยชิ้นนั้นเขาว่ายังไงคะ ถึงได้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นมา
คำกล่าวอ้างของเขาไม่ใช่แค่ดีครับ แต่เรียกว่าดีเกินจริงไปมาก
ดีเกินจริง
ครับ งานวิจัยชิ้นนี้อ้างว่ากลุ่มวัยรุ่นและคนหนุ่มสาวที่มีภาวะอ้วน สามารถลดน้ำหนักได้ถึง 6-8 กิโลกรัม
6-8 กิโล
ในเวลาแค่ 12 สัปดาห์
เอ๊ะ ตัวเลขก็ใกล้เคียงกับ Meta Analysis เมื่อกี้นี่คะ
ตัวเลขใกล้เคียงกันครับ แต่เงื่อนไขนี้ต่างกันฟ้ากับเหวเลย เพราะงานวิจัยนี้อ้างว่าผู้เข้าร่วมทำได้โดยการดื่ม ACV แค่วันละ 5-15 มิลลิลิตร
แค่ 1-3 ช้อนชาเองนะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญคือไม่มีการควบคุมอาหารหรือออกกำลังกายใด ๆ เพิ่มเติมเลย
โห 6-8 กิโลโดยไม่ต้องทำอะไรเลย แค่ดื่ม ACV วันละนิดหน่อย ถ้าเป็นจริงนี่คือปฏิวัติวงการลดน้ำหนักเลยนะคะ
ใช่ครับ ถ้าเป็นจริงมันจะมีประสิทธิภาพสูงกว่ายาลดน้ำหนักดัง ๆ อย่างโอเซมปิกด้วยซ้ำไป และนั่นแหละครับ คือจุดที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกต้องหันมามอง แล้วก็เจอสัญญาณเตือนเต็มไปหมด
สัญญาณเตือนอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ ผลลัพธ์มันแทบจะเป็นไปไม่ได้ในทางชีวภาพครับ คือขนาดของน้ำหนักที่ลดลงมันดูเหลือเชื่อเกินกว่าที่กลไกของกรดอะซิติกจะทำได้โดยไม่มีปัจจัยอื่นช่วยเลย
ค่ะ แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีครับ อย่างที่สองที่ชัดมากคือ ข้อมูลทางสถิติที่น่าสงสัย คือข้อมูลพื้นฐานของผู้เข้าร่วมในแต่ละกลุ่ม ทั้งอายุ น้ำหนัก BMI มันคล้ายกันเป๊ะๆอย่างผิดธรรมชาติ
ซึ่งขัดกับหลักการการสุ่มตัวอย่างที่มันควรจะมีความหลากหลาย
ใช่เลยครับ และสุดท้ายคือการขาดความโปร่งใส งานวิจัยนี้ไม่ได้ลงทะเบียนการทดลองทางคลินิกล่วงหน้า ซึ่งเป็นมาตรฐานสำคัญในปัจจุบัน
แล้วบทสรุปของเรื่องนี้เป็นอย่างไรคะ
สุดท้ายหลังจากถูกตรวจสอบอย่างหนัก ในเดือนกันยายนปี 2025 ทางวารสาร BMJ Group ก็ได้ประกาศถอนงานวิจัยหรือ retraction ชิ้นนี้ออกอย่างเป็นทางการครับ
ถอนออกไปเลย
ครับ ให้เหตุผลว่าไม่สามารถวิเคราะห์ข้อมูลซ้ำเพื่อให้ได้ผลเดิมได้ พบข้อผิดพลาดหลายอย่าง พูดง่ายๆคือความน่าเชื่อถือของข้อมูลเป็นศูนย์ครับ
แปลว่าบทเรียนสำคัญตรงนี้ไม่ใช่แค่เรื่อง ACV เลยนะคะ แต่มันคือวิธีที่เราเสพข่าววิทยาศาสตร์สุขภาพเลย คือพอเจออะไรที่ดูดีเกินจริง ต้องเหยียบเบรกไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปตื่นเต้นกับงานวิจัยแค่ชิ้นเดียว
ถูกต้องที่สุดครับ นี่คือบทเรียนราคาแพงเลย มันย้ำเตือนว่าเราควรเชื่อถือภาพรวมของหลักฐาน อย่างบทวิเคราะห์อภิมานที่เราคุยกันไป หรือคำแนะนำจากสถาบันที่น่าเชื่อถืออย่างเมโยคลินิก ที่เขาก็สรุปไว้คล้ายๆกันว่า ACV ไม่น่าจะใช้ยาวิเศษ และยังต้องการการวิจัยเพิ่มเติมอีกมากครับ
เข้าใจเลยค่ะ พอเห็นภาพรวมแล้ว ทีนี้มาสู่โลกแห่งความเป็นจริงบ้างสำหรับคนที่ฟังแล้วยังสนใจอยากจะลองใช้ ACV เป็นตัวเสริม ในตลาดตอนนี้มีทั้งแบบน้ำ แบบขุ่นๆ ที่มีตะกอนเรียกว่า The Mother แล้วก็ยังมีแบบกัมมี่ด้วย ตกลงแต่ละอย่างมันต่างกันยังไงคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เรามาแยกทีละประเด็นเลย เริ่มจากแบบน้ำ versus แบบกัมมี่ก่อน จุดตัดสินเลยอยู่ที่ปริมาณของกรดอะซิติกครับ ACV แบบน้ำเนี่ย แค่ 1 ช้อนโต๊ะหรือ 15 มิลลิลิตร ก็มีกรดอะซิติกอยู่ประมาณ 1,500 มิลลิกรัมแล้ว
แล้วในกัมมี่ล่ะคะมีเท่าไหร่
เทียบกันไม่ติดเลยครับ แบบ gummy ส่วนใหญ่ต่อ 1 หน่วยบริโภค จะมีกรดอะซิติกอยู่แค่ 300-700 มิลลิกรัมเท่านั้น
ซึ่งต่ำกว่าปริมาณที่งานวิจัยส่วนใหญ่ใช้กัน
ใช่ครับ ต่ำกว่าระดับที่คาดว่าน่าจะมีผลต่อการเผาผลาญอย่างมีนัยสำคัญ แถมใน gummy ยังมีส่วนผสมอื่นที่เราอาจไม่ต้องการด้วย
เช่นอะไรบ้างคะ
หลักๆ เลยก็คือน้ำตาลครับ เพื่อทำให้รสชาติมันอร่อยขึ้น
อ้าว ซึ่งมันก็ย้อนแย้งกับเป้าหมายการลดน้ำหนักของเราสิคะ
ถูกต้องครับ ดังนั้นถ้าจะหวังผลทางสุขภาพจริง ๆ แบบน้ำยังไงก็เป็นตัวเลือกที่ดีกว่าอย่างชัดเจน
ชัดเจนค่ะ แล้วไอ้เจ้าตะกอนขุ่นๆที่เรียกว่า The Mother ล่ะคะจำเป็นไหมคะ
The Mother จริง ๆ แล้วมันคือกลุ่มของโปรตีน enzymes และก็แบคทีเรียดีหรือ probiotics ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ
ค่ะ
ซึ่งมันก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพลำไส้นะครับ
ค่ะ แต่
แต่ถ้าเป้าหมายหลักของเราคือเรื่องลดน้ำหนักและควบคุมน้ำตาล หลักฐานส่วนใหญ่ชี้ว่าผลกระทบหลักๆ มาจากกรดอะซิติกเองเป็นสำคัญครับ
อ๋อ แปลว่าแบบใสที่ไม่มี The Mother ก็ยังให้ผลลัพธ์ทางเมตาบอลิซึมได้เหมือนกัน
ใช่ครับ ถ้ามีปริมาณกรดอะซิติกเท่ากัน ก็ยังให้ผลได้เหมือนกัน เพียงแต่อาจจะขาดประโยชน์เสริมเรื่องโปรไบโอติกส์ไป
โอเค เคลียร์ทุกประเด็นเลยค่ะ ทีนี้มาถึงส่วนที่สำคัญที่สุดอาจจะสำคัญกว่าเรื่องประโยชน์ด้วยซ้ำนั่นคือเรื่องความปลอดภัยค่ะ มีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องรู้ก่อนจะเริ่มบริโภคบ้างคะ
ประเด็นนี้ต้องเน้นย้ำเลยครับ เพราะความเป็นกรดสูงของมันคือดาบสองคม อย่างแรกที่เจอบ่อยที่สุดคือมันสามารถกัดกร่อนเคลือบฟันของเราได้ครับ
รุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
รุนแรงมากครับ และเคลือบฟันเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสร้างกลับคืนมาใหม่ได้ นี่คือเหตุผลที่ห้ามดื่มแบบเข้มข้นเด็ดขาด ต้องเจือจางกับน้ำก่อนดื่มเสมอ
ต้องเจือจางแค่ไหนคะ
คำแนะนำทั่วไปคือ ACV 1-2 ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำเปล่าอย่างน้อย 1 แก้วใหญ่ ๆ หรือ 250 มิลลิลิตรขึ้นไปครับ
แล้วนอกจากฟันมีผลกับอวัยวะภายในไหมคะ
มีแน่นอนครับ ความเป็นกรดสูงสามารถระคายเคืองหลอดอาหารและกระเพาะอาหารได้ โดยเฉพาะในคนที่มีโรคกรดไหลย้อน หรือโรคกระเพาะอยู่แล้ว การดื่ม ACV อาจเข้าไปทำให้อาการกำเริบหนักขึ้นได้
แล้วถ้าบริโภคต่อเนื่องในระยะยาวล่ะคะ มีความเสี่ยงอะไรที่ซ่อนอยู่ไหม
มีประเด็นที่น่ากังวลอยู่ครับ คือผลต่อระดับแร่ธาตุในร่างกาย มีรายงานว่าการบริโภค ACV ในปริมาณมาก และต่อเนื่องนานๆ อาจทำให้ระดับโพแทสเซียมในเลือดต่ำ หรือไฮโปแคลิเมียได้ครับ
ซึ่งก็อันตรายต่อการทำงานของกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อหัวใจ
ใช่เลยครับ
แล้วเรื่องการตีกันกับยาล่ะคะ
มีและสำคัญมากครับ โดยเฉพาะ 2 กลุ่มยาที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
กลุ่มแรกคือ ยาเบาหวานทุกชนิด โดยเฉพาะอินซูลิน เพราะมันอาจเสริมฤทธิ์กันจนทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำเกินไป
ค่ะ
อีกกลุ่มคือยาขับปัสสาวะ เพราะยาบางตัวก็ทำให้ร่างกายสูญเสียโพแทสเซียมอยู่แล้ว พอมาเจอกับ ACV ก็อาจยิ่งทำให้ระดับโพแทสเซียมดิ่งลงไปอีก
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปได้ไหมคะว่า ใครบ้างที่ไม่ควรยุ่งกับ ACV เลย หรืออย่างน้อยก็ควรปรึกษาแพทย์ก่อน
แน่นอนครับ กลุ่มที่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้แน่ ๆ คือ ผู้ที่เป็นโรคไต โรคกระเพาะ กรดไหลย้อน ผู้ที่กำลังใช้ยาเบาหวาน หรือยาขับปัสสาวะ และแน่นอนว่ารวมถึงสตรีมีครรภ์หรือให้นมบุตรด้วยครับ
ข้อมูลครบถ้วนรอบด้านจริง ๆ ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมจากการเจาะลึกของเราในวันนี้ ก็คงต้องบอกว่า ACV ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเปลี่ยนไซส์เสื้อผ้าได้ในข้ามคืน อย่างที่งานวิจัยฉบับลวงโลกนั่นเคยกล่าวอ้าง
ถูกต้องครับ มันไม่ใช่ทางลัดมหัศจรรย์ แต่ถ้ามองจากหลักฐานที่น่าเชื่อถือในภาพรวม ก็พอจะบอกได้ว่า ACV อาจมีบทบาทเป็นกลยุทธ์เสริมที่มีประโยชน์สำหรับการจัดการน้ำหนักในระยะสั้น
เป็นตัวเสริมเท่านั้น
ใช่ครับ โดยเฉพาะเมื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ที่ดีขึ้น คือต้องมีการควบคุมอาหารและออกกำลังกายเป็นแกนหลักอยู่แล้ว ACV เป็นแค่นักแสดงสมทบ ไม่ใช่นักแสดงนำครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเลยค่ะ สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังได้ไปขบคิดต่อเป็นการบ้านไหมคะ
มีประเด็นหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากครับ จากกลไกที่เราคุยกันไปว่า ACV ช่วยชะลอการย่อยอาหารทำให้รู้สึกอิ่ม และในขณะเดียวกัน หนึ่งในผลข้างเคียงที่พบบ่อยที่สุดก็คืออาการคลื่นไส้หรือไม่สบายท้องเล็กน้อย
ค่ะ
มันเลยเกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราไปคิดต่อกันเล่น ๆ ว่า ผลการลดน้ำหนักที่เกิดขึ้นในงานวิจัยต่างๆ แท้จริงแล้วมันอาจไม่ได้มาจากกลไกการเผาผลาญที่ซับซ้อนอะไรเลย แต่อาจมาจากความจริงง่าย ๆ ที่ว่า ACV มันทำให้เรารู้สึกผะอืดผะอมเล็กน้อย จนทำให้เรากินอาหารมื้อต่อไปได้น้อยลง หรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยค่ะ